สวัสดีจ้าพี่น้อง อากาศมืดครึ้มฝนตกแม่ทิมมาเก็บ ต้นฟันสิงโตอีกก่อนจ้ะ เก็บในสวนเก็บไป แบบมันกำลังอ่อนๆนะจ้ะ ไปไปแกงออมไหมจ้ะ ใส่แบบใส่ข้างในไก่ไหมจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง มันจะอ่อนๆ มันจะ นุ่มไหมจ้ะ ไปเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง นี่เลยวางกล่องก่อน มึงแน่จ้ะกอเขา เขากำลังอ่อนๆกำลังจะขึ้นไหมจ้ะ เก็บ คือเก่า จะเอาไอ้นั่นเขาน้ำแนงเงาเขา เอาเงาเขาพร้อม มึงแน่จ้ะพี่น้อง มึงเงาเขาเด้อจ้ะนี่มึงไง จักว่าจักเงา มึง บัดที่นี่ก็จะเอาไปล้างน้ำมึงเขาอ่อนๆน่ะ พูดน่ะ กำลังอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปล้างน้ำ เก็บก่อน มันหลายจ้ะมันหลาย เก็บจังไดก็บ่หมดดอกพี่น้อง บัดที่มันฝนตกพร้อมอันนี้ฝนตกพร้อม เก็บจังไดก็ไม่หมด เงาเขา เขากำลังเป็นดอก เดี๋ยวไปหาทางใหม่ เอาเงานี่ก่อนจ้ะพี่น้องเงานี่ไหม ใหญ่ๆจ้ะ บ่ฮู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่า ใส่กำลังการตัดคักเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เงานี่จ้ะ พูนะ รากเขาก็แสบนะจ๊ะพี่น้อง แม่ทิพย์เพิ่งจะ อันนี้เนาะ มึง เดี๋ยวแม่ทิพย์จะเอาในนี่จ้ะ เอาในเอ่อ ที่เขาขึ้นในแปลงผักแม่ทิพย์นี่ ในแปลงกระเทียมนี่ สิตัดเขาออกกันจ้ะ นี่ตัดเขาออกกัน มึงเขาขึ้นอยู่ในแปลงกระเทียม ยิ่งอ่อนจ้ะพี่น้อง ในแปลงกระเทียมนี่ ยิ่งอ่อน อืดพูนะ มันเขาขึ้น หลายคัก หลายคักหลายแน่พูนะ แป๊บเดียวบ่กี่เงา แต่กระมังใหญ่ๆเลยจ้ะ ตัวนี้ก่อน ใส่กระแปงกระเทียม กำลังจะขึ้นดอกจ้ะพี่น้อง ยาว ยาวแห้ง นะ ก็สิไปล้างออก มึงเนี่ยจ้ะ เมื่อกี้แม่ทิพย์เห็นอยู่นี่ แม่ทิพย์เลือกเอาแต่ ตัวใดมันใหญ่ๆเด้จ้ะพี่น้อง หันใหม่ก่อนเด้อหันกล้องกัน กล้องแม่ทิพย์ไปจักสี มึงก่อนนี่ เพื่อนบ้านมาเห็นเพิ่นก็สิว่ามันเฮ็ดอีหยังแหละเนาะ เพราะว่า ผู้บางคนก็กินอยู่จ้ะ แต่ผู้บางคนเขาบ่กิน แฟนแม่ทิพย์ก็บ่กิน แต่แม่ทิพย์เลยกิน มันเลยจะเหงานี่ คือกันจ้ะ เอาไปอ้อมใส่เครื่องในไก่แสบคือหยังจ้ะพี่น้องนี่ พูดนะ ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ กะละมังใหญ่กว่าเก่า กะละมังใหญ่กว่ารอบที่แล้วจ้ะ มันบ่อึด บ่อึดจ้ะ นี่แม่นหมดนี่ นี่แม่นหมดจ้ะ แต่ว่าหังแม่ทิพย์บ่เอาซื่อเพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ในหญ้า แม่ทิพย์เอาแต่อยู่นอกๆขี้ข้านไปเลือกหญ้าเลือกหยังออกไหมจ้ะ มันเลาะทางนี้มึง มีเอาสองกอนี่ก็น่าจะพอแหละจ้ะพี่น้อง สองกอนี่ มันตีหลับพุ่นนะ อ้า ขึ้น พุ่น มันจะกอนี่ กอนี่กำลังขึ้น พันยาวเลย เดี๋ยวเลือกกอยาวๆก่อนดีกว่า จังสิบ่ได้หาหลาย โอ้ไม่ หาไม่มันก็จะ นี่กอนี่ นี่กอนี่ยังสมควรเสียว นี่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ย่อขึ้นบ่หมดได้จ้ะนี่มึงมึงกอเขา ลากเขา แม่ที่ว่าแม่ที่พ่อล่ะจ้ะ พุ่นน่ะ ล้นแล้วพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องล้นแล้ว <laughs> แม่ที่ว่าพ่อล่ะจ้ะแม่ทิพย์ก็สิไปล้างแม่ที่สิล้างสิเฮ็ดมื้อนี้นะ มื้ออื่นสิบ่อยู่บ้านว่าซั่นเถอะจ้ะพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ เฮ็ดแล้วก็สิเอาไปนำไปกินนำนะจ้ะพี่น้อง ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ